ผู้ชมค่ะพบ
คมชัดลึกบันเทิงไลฟ์นะครับผมทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเวลาเย็นๆแบบนี้ครับตั้งแต่4โมงจนถึง4โมงครึ่งเป็นต้นไปครับจะเจอกับพวกเรา2คนนะฮะที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงการบันเทิงที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยจะบอกว่าข้างนอกเนี่ยผมมองไปอากาศดีๆนะฮะในกรุงเทพมหานครหลายพื้นที่ฝนตกคุณปูนบ้านคุณปูนฝนตกไหมฮะ
ไลฟ์ค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะ ฝนตกค่ะดิฉันเชื่อว่าบ้านหลายๆคนก็ฝนตกเนาะ work from home อยู่บ้านนอนสบายใจ
ใช่
เนาะ
อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีข่าวสารอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมกันบ้างฮะคุณปูน
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดอีกแล้วค่ะสำหรับนะคะหลังจากที่คุณมดดำเนี่ยออกมาบอกว่าคนใกล้ชิดติดโควิดเนาะเขาก็ไปตรวจค่ะซึ่งผลออกมาคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ อืม ครับ หลายคนตื่นเต้นมากนะฮะว่าผลของคุณมดดำเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าคุณมดดำเนี่ยถ่ายรายการอยู่ใกล้ชิดหลายคนเนี่ยอาจจะแบบมีความเป็นกังวลนะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนวันนี้เนี่ยสนใจกันก็คือเรื่องของครอบครัวของคุณนิวเคลียร์นะฮะและก็คุณเพชรจ้าครับที่ล่าสุดนั้นคุณแม่คุณลูกนะฮะได้กลับมาเขาเรียกว่ามาเจอกับครอบครัวกับคุณเพชรจ้าแล้วแล้วก็มีภาพโมเมนต์เรียกว่าครอบครัวมาเจอกันแล้วมันมีภาพภาพหนึ่งที่มีความโหยหาเกิดขึ้นวันนี้เราเปิดมาให้ชมกันด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องราวดีๆนะคะกับสาวปุ๊กลุกที่บริจาคเงิน1ล้านบาทนะคะช่วยโรงพยาบาลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้ นอกจากนี้แล้วนะคะก็บอลก็บริจาคเงินให้โรงพยาบาลเนี่ย5โรงพยาบาลสู้โควิดเช่นกันค่ะ
ใช่ ฮะ โอ้หลายคนบันเทิงเลยเนาะที่ออกมาช่วยเป็นไม้เป็นมือนะฮะในการช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 และก็ช่วยคนที่ติดโควิดด้วยนอกจากนี้เนี่ยนะฮะคุณหมูปนัดดาวงผู้ดีดร.บุ๋มนี่แหละครับบุ๋มว่าดีใครก็ว่าดีบุ๋มก็ว่าดีนี่แหละฮะก็ออกมาจัดการเหมือนกันว่าออกมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของรถตู้นะฮะรับส่งผู้ป่วยโควิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมานอกจากนี้ยังมีคุณก้องนะฮะคุณก้องห้วยไร่ก็ออกมาเช่นกันนะครับอัปเดตเพิ่มเติมกันเมื่อวานที่เราได้คุยกันไปนะฮะนี่
ค่ะ แล้วก็มีข่าวแซ่บเธอข่าวแซ่บ มีเพจดังเขาเมาส์มอยไงแล้ว
เพจดังนี่คือแบบเมาส์ใช่ไหมเพจเมาส์ใช่ไหม <laughs>
ก็ ว่าแบบ มีคู่รักดาราเลิกกันหรือเปล่างานนี้นะคะคุณเคนภูมิค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะหลังมีข่าวเลิกเอสเธอร์ค่ะคุณขา
อ๋อแต่คือไอเพจอันนี้เขาไม่ได้เมาส์ใช่ไหมว่าเป็นใคร
โนโนให้ไป
เดี๋ยวไปติดตามกันแต่แค่คุณเคนเนี่ยเขาออกมาเคลื่อนไหวเฉยๆ อีกหนึ่งเรื่องดีกว่าอันนี้เป็นการเตือนภัยกันสำหรับหลายคนที่ชื่นชอบการกินทุเรียน เตือนภัยจากเขยจันทร์ก็คือคุณชาคริตแย้มนามนั่นเองครับเพราะว่ามีหลายคนน่าจะถือว่าน่าจะโดนมิจฉาชีพเนี่ยฮะหลอกมาว่าทุเรียนที่จะเป็นการส่งไปเนี่ยเป็นทุเรียนมาจากบ้านของคุณชาคริตซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณชาคริตออกมาบอกว่าเอ้ยมีคนแอบอ้างนะว่าทุเรียนเนี่ยมันมาจากบ้านคุณชาคริต
จ้ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันด้วยเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ส่งท้ายนะคะเกี่ยวกับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะสาวอแมนด้านะคะตัวแทนประเทศของเราเนี่ยก็ออกไปสู่จักรวาลแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะไปคว้าเตรียมคว้ามงแล้วเออ
ครับ จ้ะ ในใจคืออย่างที่บอกไปเมื่อวานว่าคือเชียร์น้องอแมนด้าเหมือนกันนะฮะก็เป็นลุ้นๆกันวันที่
เอาต้อง
17 พฤษภาคมนี้นะครับจะได้ทราบกันว่าใครเนี่ยจะคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 69 ไป
อ่า
เอาเป็นว่ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าคุณปูน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นคุณฟรีติดตามคุณมดดำอยู่เรื่องราว
ข่าวแรกวันนี้ ก็เรื่องราวของคุณมดดำเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนนะฮะ
ค่ะ
ให้ความสนใจกันพอสมควรซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับก็มีผลออกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่คุณมดดำคชาภาเนี่ยนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านใน
อืม
Instagram ของตัวเองครับบอกว่าแจ้งข่าวอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาประกาศว่าขอหยุดการทำรายการทุกอย่างเป็นการชั่วคราวและก็ขอกักตัว 14 วันเนื่องจากคนขับรถเนี่ยติดโควิด -19 ซึ่งต่อมาคุณผู้ชมครับ
อืม
คุณมดดำก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิดพร้อมกับคนใกล้ชิดทั้งหมดทันทีเลยนะครับโดยเมื่อคืนนี้เนี่ยฮะโดยเมื่อคืนคุณมดดำได้ รับผลนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าปรากฏว่าผลของคุณมดดำเนี่ยเป็นลบนะฮะก็คือไม่ติดเชื้อหลังจากกัก 14 วันก็คือผลเป็นลบไม่ติดเชื้อซึ่งงานนี้เนี่ยทำให้คุณมดดำก็ไม่รอช้าจ้ะก็รีบออกมาโพสต์ผลอย่างที่เห็นเลยในขณะที่ได้ตรวจนั่นเองซึ่งใบแจ้งผลก็เขียนครับว่ากราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจทุกความห่วงใยผลการตรวจออกมาแล้วสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของคนขับรถนั้นผลที่แน่นอนพรุ่งนี้น่าจะไม่รอดเพื่อความปลอดภัยขอตรวจครั้ง2นะฮะจึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งซึ่งผู้ใกล้ชิดตอนนี้ก็รอดหมดยกเว้นคนขับรถก็ขอให้ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้เนี่ยปลอดภัยทุกคนนะฮะหลังจากนี้นะฮะมดดำก็จะทำการกักตัวอีก 14 วันนะครับแล้วก็มาตรวจหาเชื้ออีกครั้งซึ่งมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะฮะแน่นอนว่าได้เข้ามาให้กำลังใจกันอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวรวมถึงแฟนคลับด้วยที่เป็นห่วงเป็นใยคุณมดดำอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเมื่อคืนใช่ไหมมีภาพออกมาว่าดีเจมะตูมนะฮะจัดรายการแทนคุณมดดำถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ก็
ก็เป็นการ อืม
อย่างที่คุณมดดำได้บอกไปว่าแม้ว่าจะตรวจผลรอบแรกเนี่ยผลเป็นลบก็ตามแต่เขาก็กังวลไงเพราะว่าเขาใกล้ชิดกับคนขับรถที่เป็นโควิดฉะนั้นก็ขอกักตัวต่อนะฮะเพื่อ
ค่ะ อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าความวางใจของเขาเองและก็
ค่ะ
หลังจากที่ไปตรวจรอบ2มาแล้วปุ๊บก็จะออกมาประกาศผลทันทีเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมชัดเจนนะสำหรับคุณมดดำ
อา อา แลบคุณมดดำแลบคุณมดดำคุ้นๆไหม
ฮะ
<chuckles> แลบที่คุณมดดำไปตรวจคุ้นๆไหม
ก็คุ้นๆเหมือนที่เราไปตรวจ2คนใช่ไหมคุณปูน
เออใช่
อันนี้
เออ
แลบนี้คือต้องบอกว่าราคาเขา ค่อนข้างมาตรฐานนะและก็ผลตรวจเขาก็ไวเลยทีเดียวนะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่ เราเป็นเซเลบอะเนาะ